<laughs> เขากำลังเดินเก็บขวดนะแล้วทุกคนดูการเดินของเขาครับคือเขาจะเดินเบาๆเบาๆเบาๆนะทุกคนแล้วก็ขับโชเล่คันนี้เนี่ยคันนี้เลยก็จะมีบางคนก็มาให้ขวดให้กับเขาแบบนี้ครับทุกคน
Nak lagi, nak lagi, saya nak lagi.
Nak lagi, nak lagi. 500.
Nak lagi tak?
1000. Kita minta lakat kali boleh tak?
Nak. Pas subuh pergi jual lalu kat rumah.
Tak boleh dah. Kita insyaAllah teman tolong pula dah. ผมคิดถึงพ่อผมมากเลยทุกคน พ่อผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน Hi guys, welcome to Fizart VLOG นะฮะ คือก่อนหน้านี้นะฮะ มีพี่น้องคนหนึ่งนะฮะเขาทักมาบอกว่ามีคนเก็บขวดน่าสงสารทุกคน แล้วก็มีอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์ด้วยทุกคน แบบฝั่งซ้ายอะไรขยับไม่ได้แบบเนี้ย ใช่ แล้วก็ผมฟังเรื่องราวแล้วผมรู้สึกสงสารมากๆ และผมก็อยากจะช่วยเหลือเขาทุกคน เล็กๆน้อยๆเท่าที่ผมช่วยได้ทุกคนนะ ฉะนั้นวันนี้นะฮะ ผมจะพาทั้งหมดเนี่ยเป็นขวดพลาสติกกล่องกระดาษอะไรแบบเนี้ยฮะที่ผมรวบรวมมาใช้เวลาค่อนข้างที่จะหลายวันอยู่ แล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์ให้กับเขานะฮะ แล้วก็ไปดูสีหน้าเขานะปฏิกิริยาเขาว่าเขาจะเป็นยังไงทุกคน ผมตื่นเต้นมากๆเลย คือเป็นคลิปที่ผมตั้งใจมากๆเลยเนี่ย ผมไปนั่งรวบรวมเนี่ยก็จะได้มานี่ ตอนนี้นะฮะผมคลุมไว้แล้วทุกคน ด้วยผ้าเต็นท์ทุกคน โคตรหนักเลย เดี๋ยวพอเข้ามาฮะทุกคน ผมจะเปิดแบบปุ๊บแล้วก็เรามาดูปฏิกิริยาเขานะฮะ แล้วก็ผมจะบอกว่าเหตุผลที่ผมให้ขวดให้กับเขานะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำงานหลักๆ ก็คือเก็บขวด ฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเขามาเห็นขวดที่มีจำนวนมากอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะดีใจแล้วก็ตกใจมากๆเลยใช่ไหมก็เหมือนกับผมอ่ะ ผมเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมแน่นอนว่าผมอยากจะได้ผู้ติดตามมากกว่า มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะได้มากกว่า ใช่ ก็เหมือนกับเขาแหละ ผมคิดว่า ตอนนี้นะฮะผมมาถึงหมู่บ้านของพี่เขาแล้วทุกคนนะ แล้วก็กะนี่เป็นไกด์นำผมมาทุกคน ขอบคุณกะมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้กะเขาจะพาผมไปทุกคนว่าแต่บ้านแบกเขาอยู่ตรงไหน
Ni
โอเค
Orang nak main tempat saya ni. Mana rumah Pak Sam ni?
Ya, saya ni.
Hari ni orang nak mari lah tengok ibu abang kutik banyak tak?
Pak Sam boleh ada pergi kutip udah banyak dah kau jebur.
Ibu apa tu?
Jebur plastik kan ni. Jebur plastik.
Sikit ada.
Dah.
Apa?
Kau nak pergi jual tak? Jebur tu. Dia nak tolong pergi jual. Apa?
Tak mari.
Eh, <laughs> lama lagi orang banyak dulu.
Tak apa, pergi ambil mah kita sikit.
Oh. Ha, mau jadi sikit.
Campur dengan rumah dia sikit.
Campur-campur.
Ha.
Rumah ada lah.
Apa? Dia tu dia bawa pasal pergi jual dengan dia lalu.
Nak kira ini, nak buat lagi.
Ni,
Sama-sama pi bawa macam ni.
ni, ni.
Di bawah.
Ya buat dia.
โยขับเอง
Oh.
แต่ว่าโยขับช้าแล้วอะ
Kap cha.
ขับเรื่อยๆเลยแล้วก็ ฮอกี
Hari ni orang bawa pergi dah. Ni hak tali kita. Paman ibu nak yakit bi.
Tu.
Tunjuk apa? Tunjuk apa? Nanti lagi.
Hai buah dari.
นี่ฮะทุกคนนี่คือโชเล่ของพี่เขาทุกคนเขาขับเองนะฮะแต่ว่าเขาจะขับช้าๆทุกคนนะเพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
อ๋อที่เก็บของเขา
อาทิเอายาเก็บบ้างอะ Bang, semua ni pasal mikir tahu berapa kok semua ni?
Kalau jual semua boleh
Kalau jual berapa kok ni?
Boleh lah. 60 70 betul.
Oh, 60-70 บาท
60-70 บาททุกคน เย้
เก็บสะสม
ไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ไปขายทีเดียวนะฮะแต่วันนี้ผมมาเอาก่อนแล้วก็เพราะว่าผมมีที่บ้านผมไงแต่ว่าเขายังไม่ได้รู้ผมบอกว่าผมจะให้แค่แบบกระสอบเดียวเล็กๆอ่ะแต่เขายังไม่รู้ว่าที่บ้านผมมีเยอะขนาดไหนทุกคนใช่ทุกคนฮะคือผมเห็นการพูดของเขาอ่ะผมคิดถึงพ่อผมมากเลยคือพ่อผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกคนพ่อผมเป็นอัมพฤกษ์ฝั่งซ้ายทุกคนคือมือซ้ายของพ่อผมจะไม่แข็งแรงทุกคนแล้วก็ขาก็จะเดินลำบากคือใช่แล้วก็การพูดอ่ะลิ้นเขาจะแบบแข็งแบบเหมือนด้วยเขาจะพูดแบบยากนะใช่ผมดูแล้วผมฟังแล้วคิดถึงพ่อผมมากเลย ตอนนี้นะฮะมาถึงบ้านผมแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเก้าอี้แล้วก็ไปนั่งพูดคุยกับลุงเขานิดนึงแล้วกันนะไปถามอะไรแบบนี้ครับ
Sini
Rumah ada lagi sikit ni. Okey, tak tahu dia lah. มาเดี๋ยวมาช่วยสัมภาษณ์หน่อยผมพูดภาษาไทยภาษามาลายูไม่ค่อยถนัด Nak tanya dengan Pak Saya sikit lah. Pak Saya ni umur apa dah?
Ni lebih
60 กว่านะครับปกตินั่นยอเก็บขวดแถวไหนบ้าง
ปกติ
Kata
อ๋อ rata lu.
ไปทัวร์เลยเมื่อก่อนนั้นยกชอเล่ไปทะเลบ้างตลาดบ้างแล้วก็นี่ชอเล่น
Ikut super di
Jumpa.
Ada ambil dia.
ถ้าเจอก็เอา
เจอก็เอาชอเล่tuเอาเกวีก็
Owi.
โชเล่มีคนให้
Owi.
Kita kutip panจะไปขายยังไงอ่ะอุปได้หมอ
Wemo.
Berapa kok?
Upah ya, berapa upah ya?
Murah
Murah.
Yo kata kok gi.
อ๋อครั้งหนึ่งครั้งละ100 บาท
แล้วขายได้
แล้วปกติขายได้กี่บาทอ่ะแบบ
Upah ya satu kok tu.
ไปอยู่
Jual boleh pokok ibu.
Banyak penuh penuh.
อ๋อไปที่นี่ก็คือไปเต็มโชเล่เลยอ่ะ Berapa kok boleh? Boleh ya tak?
Boleh ya. 300 400 boleh.
อ๋อ300-400
300-400ก็จ้างข้าวอีก100ก็เหลือประมาณแค่200 บาท
แต่ตอนนี้เขาดีที่ว่าเขาให้โชเล่ใช่ไหม
อ๋อตอนนี้มีโชเล่แล้วแต่ว่าก็ยังถือว่าอันตรายนะ
Ada buruk.
อ๋อโชเล่เก่า
Pan lon ini pergi jual ni, jual diri.
Lah ni air dia musimnya, musim.
อ๋อปวดหัว
ปวดหัวร้อน
ครับใช่มันอันตรายนะก็ไอ้นี่เอาอย่างกี่ยูอาวีได้หัวตาโชเล่นี่แหละ Lagi kali lagi.
Ada.
Boleh apa kok ni? Naik udah 70
Boleh, boleh, boleh dah.
<laughs> Boleh dah. ทุกคนดูมาดูนะนี่คือที่ผมจะไปขายให้วันนี้นะทุกคนเขาบอกว่าจะได้หรือเปล่านะ60-70 บาทแล้วทุกคนโอเค
Jadi mai 19 tahun dah sakit ni. Sakit 19 tahun dah.
Ah, tu ah.
อ๋อ 19 ปีแล้วที่แกป่วยน่ะ
นี่
ดีใจอ่ะแม่น่ะถ้าภาษาดีใจแม่น่ะภาษาถ้าดีใจแม่น่ะดีใจดีใจงานนี่กลางเอ๊
นี่ ดีใจดีใจ นี่ semua
ดี
นี่
Oh,
Nah, tadi nak bagi puasa buat colek pergi jual dengan puasa.
Gi.
Bawa boleh duit kita.
หยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะเดี๋ยว
หยอกเล่นนะหยอกเล่นหยอก
Ah.
ทั้งหมดเราจะให้เขาหมดเลย
เล่นแบ่งซองหันซองโอเค
Ayo,
Nanti okey wan hak tak boleh lah. Bagi kita pergi jual kali.
Ah, gi.
โอเคโอเค
Ni okey.
โอเคโอเคไว้เลยนี่โอเคโอเค
Pasal duduk apa? Nanti orang takkan diri. Nah ni. Boleh dulu lah.
Ah, boleh.
Boleh. Ingat licin lah.
Ini mesinnya.
เดี๋ยวเขาจัดการเองทุกคน
Ini.
ตอนนี้เขากำลังชั่งครับทุกคน ที่พิเศษกว่านั้นทุกคนนะเซอร์ไพรส์ของผมยังไม่ได้จบแค่นี้ทุกคน ผมยังจะเซอร์ไพรส์อีกทุกคน คือประเดี๋ยวเขาขายเนี่ยเขาจะได้กี่บาทก็ไม่รู้แล้วแต่เขานะ แล้วก็ผมก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆของผมอยากจะให้เขาอีก แต่ว่าผมจะไม่ให้ตอนนี้นะ ผมจะรอให้ที่บ้านเขาอีกทีหนึ่งแล้วกัน เขายังไม่รู้ตัว ทั้งหมดนะฮะทุกคนได้มา 180 บาททุกคน เดี๋ยวผมจะไปให้แบกเขาทุกคนแบกเขานั่งอยู่บนโชเล่นะฮะเพราะว่าเขาไม่ไหวจะเดินนะผมสงสารพี่เขานะฮะเวลาพี่เขาเดินแล้วมันลำบากไงก็เลยให้นั่งรอ แล้วก็พอผมไปให้180 บาทเนี่ยผมก็มีเซอร์ไพรส์เป็นเงินจำนวนเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะให้เขาอีกนะแต่ว่าผมจะไม่ให้ตอนนี้นะผมจะให้ตอนถึงบ้านมาเดียวนะก็เซอร์ไพรส์ของผมก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ทุกคนก็ต้องดูต่อไปนะฮะมีความสุขจริงๆที่ทำคลิปนี้แบบเราได้ให้เขาอ่ะไปเดี๋ยวไปให้แบกเข้ามาตามมา Satu HP. Ya, we got best semua dah. Ya. Okey, pergi. Kita dari rumah dah. โอเคทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะฮะ บอกเลยว่ายังมีเซอร์ไพรส์ทุกคน จากคลิปนี้นะฮะ ผมอยากจะบอกว่าขวดพลาสติกอ่ะที่ดูเหมือนจะไม่มีค่าทุกคนนะ จริง ๆ แล้วอ่ะมันมีค่ามากๆนะ คือบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าขวดพลาสติกอ่ะสามารถรีไซเคิลเอาไปขายต่อได้ แต่บางคนก็ยังมองข้ามอยู่ดี ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กินน้ำแล้วก็มีขวดพลาสติกเยอะๆอ่ะคุณควรที่จะแบบเก็บไว้ในกระสอบอ่ะกินเสร็จแล้วก็ทิ้งอะไรแบบเนี้ย แล้วพอผ่านไปเดือนหนึ่งมันก็คงจะมีเป็นจำนวนมาก ถ้าเราจะเอาไปขายเป็นเงินก็ได้นะ แต่ถ้าเราจะเอาไปให้กับคนที่เขาอยากได้จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม เขาจะได้ไปต่อยอดในอาชีพของเขา เลยด้วย นี่ครับทุกคนนี่คือโชเล่ของพี่เขาทุกคน พี่เขาอ่ะเอามาพึกฝั่งขวาทุกคนนะใช้งานไม่ค่อยได้ไม่ค่อยแข็งแรงอะไรแบบเนี้ยครับก็ขับโชเล่คันเนี้ยไปเก็บขวดเดินแล้วก็เดินก็แบบเนี้ย มีคลิปวิดีโอด้วยทุกคนนะคือเป็นคลิปที่แม่ผมถ่ายไว้ตอนเช้าอ่ะคือก่อนที่ผมจะมาถ่ายตรงนี้วันเนี้ยแม่ผมเจอเขาแล้วตอนเช้าครั้งหนึ่งตอนที่แม่ผมไปตลาดแล้วก็แม่ผมก็ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยไปดูกันฮะ นี่คือวิดีโอของเขาทุกคนนะเขากำลังเดินเก็บขวดนะแล้วทุกคนดูการเดินของเขาครับคือเขาจะเดินเบาๆเบาๆเบาๆนะทุกคนแล้วก็ขับโชเล่คันนี้เนี่ยคันนี้เลยใช่เขาขับปุ๊บ แม่ก็จะมีบางคนก็มาให้ขวดให้กับเขาแบบนี้ครับทุกคน นั่นแหละว่าเซนี่ว่าเซนั่นแหละ
Dua lagi.
เยอะไง
Baru lah murah.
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 Bok saya kutik semua dah.
Oh.
Tubik yak ku apa?
Pas subuh.
ตี 5เช้าทุกคน
Oh, tubik dah ya.
Lepas subuh lah.
Siapa ku apa?
Pukul 9 8 lek ah.
Dek.
นี่เป็นภรรยาของเบาะแซนะครับ ก็เป็นกำลังใจฮะได้เป็นกำลังใจให้อะไร Kita pun boleh tolong tahun ni ya. Saat ni jual ni berapa ke? Ni berapa ke udah ni?
Apa kau tengok? Udah apa ni?
Banyak lihat ni, banyak.
Ni.
1,800.
Berapa tu?
180, 180 บาทที่ขายได้
180 บาทอ่ะ Ni jadi 200.
Cukup. Oh, dia tahu cukup 200.
Oh. 200. Pak, ni 300.
Banyak.
Ah. 400. Ah, tu.
Ah, nak lagi, nak lagi, saya nak lagi.
Nak lagi, nak lagi. Ah, 500.
Dah nak lagi tak?
Ah, 1000.
Ah, jadi capu.
1000 kok semua.
Jadi capu.
Kita minta lakat kali boleh tak? Dah.
Nak lah kat pok minta bini dia lah.
Pas subuh pergi dah lalu tak dengar.
Tak boleh dah. Kita insyaAllah teman tolong pula dah. ผมคิดถึงพ่อผมมากเลยทุกคน พ่อผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน Dah. Ya. Kita ada bagian nak ikut masa gini. Ni dah.
Berah.
Berah. Ni
Bagai kering ni
bagai kering mek dah. Mek ikan sardin ni dah.
Apa meh? Meh han.
Terima kasih banyak dah.
Dah.
Terima kasih banyak dah ha nak.
Soda dah. Doa lah biar selamat tik dah.
Ya.
Terus jadi ya.
Okey, terima kasih.
Okey meh. Oh, tak apa ada apa kita buat pula dah.
Terima kasih banyak lah.
Ya, ya.
โอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเป็นคลิปที่ผมรู้สึกมีความสุขมากๆทุกคนก็อย่างที่บอกนะฮะคือผมกับแบคเขาเนี่ยคือไม่รู้จักกันมาก่อนนะฮะทุกคน ก็เพิ่งมารู้จักกันแล้วก็รู้สึกดีมากๆนะฮะที่ผมได้เห็นรอยยิ้มของเขาในวันนี้ทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบผมอธิบายไม่ถูกแต่ผมรู้สึกดีจริงๆและอีกอย่างที่สำคัญก็คือแบคเขาแบบเป็นเหมือนกับพ่อผมเลย นะฮะ ผมดูแล้วผมคิดถึงพ่อมากๆเลยแต่ก็ นะครับก็รู้สึกดีฮะที่ได้ช่วยเขานะฮะ ครับแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำไปแล้วให้เขาสบายใจเขามีรอยยิ้มให้เราแล้วก็เราก็มีความสุขตรงนี้เราก็เห็นเขาไปเดินเก็บขวดนะเราก็น่าสงสารนะเราก็มีความคิดกับพี่ซ่าว่าดีไหมทำแบบนี้แบบนี้พี่ซ่าว่าโอเคแล้วก็โอเคค่ะ
เอาจริงๆนะฮะคือทุกคนที่ดูคลิปเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการ
ใช่
บริจาคครั้งนี้เหมือนกันเพราะว่าเงินอ่ะก็เป็นเงินของทุกคนที่แบบอะไรช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์อะไรแบบเนี้ยใช่ผมก็เลยมาบริจาคด้วยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมต้องขอขอบคุณก็คือกะนะฮะที่แนะนำให้กับผมนะฮะ
ใช่ ใช่ อยู่ทอเล่ค่ะ
กะเขาแนะนำให้ผมนะฮะบอกว่าแถวบ้านมีคนแบบนี้ผมก็เลยโอเคมานะครับก็ รอบหน้านะฮะถ้ามีที่ไหนอีกถ้าผมสามารถช่วยได้ผมก็จะช่วยอย่างเต็มที่นะฮะผมต้องขอขอบคุณทุกอย่างนะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่ทำให้ผมได้ทำสิ่งนี้แล้วก็มีความสุขมากๆทุกคนนะถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะกดแชร์กดอะไรก็ได้นะฮะทุกคน โอเคแล้วก็ โอกาสหน้าถ้าผมมีอีกก็ทำอีกครับขอบคุณมากทุกคนที่รับชมครับบ๊ายบายครับ
ใส่ก้มค่ะ